กินพอดีไหม
กินพอดีแล้วกินเราดีแล้ว
เออกินให้มันพอดีอ้ายยังรู้เลยว่าถ้าอ้ายเริ่มเมาอ้ายก็เซาได้
เจ้าเมาแล้วตอนนี้เจ้าเมาแล้ว
อ้ายบ่ได้เมาเดี๋ยวอ้ายก็
จังหวะนี้ กินอะไรที่ขี้จากที่เกิดเจ้าก็เมา
บ่มีดอก อ้ายกินพออ้ายบ่ได้กินหลายบ่ได้กินหลายบ่ได้มักกินเหล้าขนาดนั้น
กินเหล้ามันเมาเบิดเลยครับ
โอ้ชีวิตคนเราเนาะ
นี่นะผมขอภาษาบริษัทพอกินนะ
เออเขาในพรรษานั่นแหม อยากให้เขาอยู่พรรษานะ เออนี่ครับ เฮ็ดกินนำเลี้ยงหมาแถวนี้นำครับ สงสารมัน บ่มีไผให้ข้าวเออ
ว่าเศรษฐีผสม
กินนำแล้วก็เลี้ยงเพิ่นนำ ครับพาเบิ่งบรรยากาศไอ้หน้าปากซอยครับ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เออนี่ครับมาแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้วนี่ครับ โอ้งามงามครับงาม
เดียวเลยเด้อ
บรรยากาศได้
มาเลี้ยงมึงแล้วแล้วมึงฝากกินได้น่ะ
มาเทื่อสามตัว เอาข้าวให้มันแล้วบ่ดิฮะ
ยัง
เอา
แดง
บ่ผสมข้าวให้มันน่ะ
เฮ็ดน้องยังเฮ็ดน้อง
บ่เวลาเอาข้าวให้มันน่ะเอาใส่ถุง
อ่า
เทให้มันสามกอง
บอกบักไงบักอันนี้มันหัวหน้าฝูงมันกินเบิด นี่หรอ
อืม มื้อนั้นอ้ายก็เทไว้สามก้อไอ้สามถุงใส่กับถุงหิ้วแหม สามถุงเอาไว้ให้มันกิน สามตัว หมามีเจ้าของอยู่ครับแต่ว่ามันมานี่มันเฝ้าเรือนหน้าเรือนให้ ก็เลยต้องเอาให้มันกินนำแหน่ เออ มากินข้าวมื้อนี้ ได้ของแซ่บ นี่ครับนี่ ต้มปลาไหลครับ เออนี่ ต้มปลาไหลใส่ใบบักขาม ต้มปลาไหลใส่ใบบักขาม อืม ต้มปลาข่อ ต้มปลาข่อใส่ ต้มปลาข่อใส่ มดแดงครับ อืม เห็นแบบนี้ก็นิสัยดีเลยครับ หานี่หานั่นให้หมากินตลอดล่ะ เห็นแบบนี้เพิ่นก็เข้าท่าของเพิ่นอยู่ อืมหน้าตาบ่ดีดอกแต่ว่าเพิ่นก็ หัวใจคิตตี้ หากับข้าวให้หมากินตลอดคนบ่ได้กินก็สร้างเพิ่นว่าให้แต่หมาได้กินเพิ่นว่าโอ้คนนี้เห็นจั่งซี้เพิ่นก็ ถือว่าคนดีคนหนึ่ง เออคนดีคนหนึ่ง โอ้ อ้ายไสเจ้าบอกว่าบ่มีเงิน ฮะ ไสเจ้าว่าเงินเบิดล่ะ ไปเซ็นเขา โอ้พี่บ่ายเดี๋ยวมันก็บ่ไปเฮ็ดงานอีก
ไปเก็บ
โอ้ลาออกเจ้ารับผิดชอบมันเด้อบอกสงกรานต์บอกแล้ว
เอาเส้นน้ำมันกินก่อน
สงกรานต์บอกแล้วเออลาออกซ้ำสิได้งานก็มากินข้าวอยู่นี่ตัวเพิ่นว่า ให้มันมากินข้าวอยู่นี่ตัวว่าเพิ่นคือฮักอ้ายเพิ่นแท้วะ โอ
กินข้าวเออก็ใส่งานเนาะให้กินข้าว
้ เออ ถูกไล่ออกก็ให้มันมาอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าให้มันกินข้าวอยู่นี่เพิ่นว่า
อ้ายผมบอกแล้วเอาน้ำใส่อีกเห็นบ่นี่มันอันนั้น้
โอ
เออกินเท่านี้แหละมึงบ่กินข้าวต้มนั่น
บอก สงกรานต์เพิ่นก็ฮักอ้ายเพิ่นอยู่ตัวนี่ถามว่า โอ้เอ้าถ้ามันถูกไล่ออกมันบ่อยู่นำบ่โอ้ให้เพิ่นมากินข้าวอยู่นี่ตัวเพิ่นว่า ซ้ำเพิ่นสิหางานได้ <laughs> โอ้อย่าให้เขาถูกไล่ออกเด้อมันยากอ้ายอีกแหม โอ้มันบ่เคยยากดอกมันสิยากอ้ายติหางานให้อีก ไผสิให้น้องตกงานอีก มันบ้าบ่ อืม ตกงานรอบนี้ก็เข้าสนามบินพู้นแหล้วไปเป็นซับเขาแล้วทีนี้ นะครับ เบิดก็เซ็นเขามาให้กิน น้องเพิ่นมาหา เออจั่งแม่นมักกันอีหลีเว้ย <chuckles> เงินอีหลีเงินบ่มีก็เซ็นทีนี้ บื้อตายๆๆแนวนี้ตาย
เอ๊ะ ฟังเล่าได้บ่นะ
ความสุขบ่มีหยังหลายดอกครับได้มานั่งกินข้าวนำครอบครัวนี่แหละครับ
ว่าไหม เดี๋ยว แอร์รันสามยีรันสอง แก๊ส เออ แล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์เอาน้ำไป เปลี่ยนหน่อยเร็ว น้ำไปเอาน้ำร้านสามไปร้านสอง เออน่ะไป ไอ้เนี่ยมันจัดไว้ให้แล้ว น้ำทะเล ลุก
อย่านะ อันนี้บ่ได้อันนี้บ่ได้ลูก